พี่น้องฮู้บ่ครับว่าเป็นหยังยามมื้อแลงนี่มันสำปะหลังของเฮามันคือหันหน้าไปหาพระอาทิตย์ พูน นี่แหละครับเหตุผลที่เขาบอกว่า ให้ฉีดปุ๋ยยามเช้ากับยามแลงพี่น้องเนาะ ตอนแลงมันสะสมอาหาร ตอนเช้ามันสร้างอาหารพี่น้อง นี่แหละครับ เป็นหยังคือว่าให้ฉีดเช้ากับแลงช่วงแดดอ่อนๆช่วงแดดแห้งๆใบของเขาจะตกเพราะว่าเขาสู้แสงแดดบ่ได้แดดมันแห้งเกินไปถ้าเฮาเอาไปฉีดยามสวยๆนี่ ใบมันเขาสิไหม้พี่น้อง นี่แหละพี่น้องขี้หมูอายุสามเดือนแล้วครับ เดี๋ยวจักสี่เดือนสิพามาเบิ่งหัวเดี๋ยวมาหยอดปุ๋ยอีกเทื่อนึงก่อน แปลนดีบ่พี่น้อง บ่ปานใดดอกเนาะ แต่ใบมันมันคุ้มเบิดแล้วเบิ่ง เบิ่งมันหันหน้าใส่พระอาทิตย์ที่พี่น้อง คักขนาดเลย เขาสะสมอาหารเพื่อที่จะไปสร้างอาหารตอนเช้าพี่น้อง เนาะ พืชเขาต้องใช้แสงแดดนะครับผม จักแมงสิเว้าหยัง